สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่องชีวิตสโตอิก สถานที่เล็กๆที่เราจะมาเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีสติร่วมกัน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนคุยเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นั่นคือปัญหาเงินเดือนไม่พอใช้จนเครียด และอีกปัญหาลึกๆที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงแต่ทำร้ายเรามากกว่าเงินไม่พอเสียอีกนั่นคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนทุกข์ใจ สองเรื่องนี้เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจครับ เพราะมันสะท้อน mindset เดียวกันนั่นคือการยอมให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มาควบคุมความรู้สึกของเรา เพื่อนๆครับ เคยไหมครับ วันที่เงินเดือนเข้าบัญชีแต่พอจ่ายบิลค่าผ่อนค่าอาหาร ค่าเดินทางเสร็จเงินก็แทบไม่เหลือ หรือบางทีก็ไม่พอด้วยซ้ำ ต้องกดเงินจากบัตรเครดิต หรือยืมคนรอบตัว แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความเครียดที่ค่อยๆกัดกร่อน เราทุกๆวันเราตื่นมาด้วยความกังวลนอนไม่หลับเพราะกลัวว่าเงินจะไม่พอใช้แล้วพอเครียดมากๆ เข้าเราก็เริ่มโทษตัวเอง ทำไมฉันถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่น ทำไมฉันถึงจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ ทำไมคนอื่นเขาดูสบายกันจัง แต่เดี๋ยวก่อนครับ คำถามที่ผมอยากให้ทุกคนหยุดแล้ว ถามตัวเองคือ การที่เราเครียดแบบนี้มันช่วยให้เงินในบัญชีเราเพิ่มขึ้นไหม คำตอบคือไม่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเสียพลังงานไปกับความกังวล โดยเปล่าประโยชน์ แถมยังทำร้ายสุขภาพจิตตัวเองอีก แนวคิดสโตอิกสอนเราว่า ระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์คือการเลือกโฟกัสผิดจุด แล้วอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ในสถานการณ์เงินเดือนไม่พอ ผมมี สาม ทางออกแบบสโตอิกมาฝากครับ หนึ่ง ตามเงินทุกบาท หารอยรั่วที่เราไม่เคยเห็น ลองทำแบบนี้ครับ จดบันทึกรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ คุณอาจจะพบว่า เราซื้อกาแฟแก้วละ แปดสิบ บาทวันละ สอง แก้ว โดยไม่รู้ตัว สมัครสมาชิก Netflix Spotify YouTube Premium แต่แทบไม่ได้ใช้ จ่ายค่าส่งอาหารเพราะขี้เกียจทำกับข้าวบ่อยกว่าที่คิด สิ่งที่วัดได้ คือสิ่งที่จัดการได้ เมื่อเห็นภาพชัดเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้นว่า อะไรคือความจำเป็นจริงๆ และอะไรคือแค่ความสะดวกที่เราติดเป็นนิสัย สอง สร้าง buffer zone แม้เล็กน้อยก็สำคัญ หลายคนบอกว่า เก็บเงินยังไงก็ไม่พออยู่ดี แต่แนวคิดสโตอิกบอกว่า การเริ่มต้นเล็กๆ ดีกว่าการไม่เริ่มต้นเลย แม้จะเหลือเงินเพียงวันละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทก็ควรเก็บครับ หยอดกระปุกทุกวัน เปิดบัญชีแยกที่ไม่แตะต้อง ขายของที่ไม่ใช้สร้างเงินก้อนเล็กๆ เงินสำรองแม้น้อย ดีกว่าการไม่มีอะไรเลยในวันที่จำเป็น สาม มองเงินเดือนเป็นตัวเลขชั่วคราวแล้วถามตัวเอง แทนที่จะยึดติดว่า ฉันต้องอยู่กับเงินเดือนเท่านี้ไปตลอด ลองเปลี่ยนเป็นถามตัวเองว่า ทักษะอะไรที่ฉันสามารถพัฒนาเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ไม่ต้องคิดใหญ่โตครับ เขียนบทความขายบนบล็อก รับตัดต่อวิดีโอเล็กๆ น้อยๆ ขายของออนไลน์จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว รายได้เสริมเล็กๆน้อยๆอาจกลายเป็นทางรอดในวันที่เงินเดือนไม่พอ เพื่อนๆครับ สมมติวันหนึ่งคุณเห็นในโซเชียล เพื่อนโพสต์รูปเที่ยวยุโรป เพื่อนร่วมงานซื้อรถคันใหม่ คนรู้จักประกาศซื้อบ้าน แล้วคุณรู้สึกอย่างไรครับ หดหู่ท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า comparison trap หรือกับดักแห่งการเปรียบเทียบ สโตอิกเรียกสิ่งนี้ว่า การทุกข์จากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะชีวิตของคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย แล้วเราจะหลุดจากกับดักนี้ยังไง ผมมี สาม วิธีแบบสโตอิกมาฝากครับ หนึ่ง เปลี่ยนคำถามจาก ทำไมฉันไม่เป็น ฉันชอบชีวิตแบบไหน แทนที่จะถามว่า ทำไมฉันไม่รวยเหมือนเขา ลองถามตัวเองว่า ชีวิตแบบไหนที่ทำให้ฉันมีความสุขจริงๆ คุณอาจพบว่า แค่มีเงินพอใช้เวลาว่างให้ครอบครัว ก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน สอง หา Stoic Role Model แทนการเปรียบเทียบ สโตอิกแนะนำให้มองหา แบบอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจจากวิธีการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ เช่น มาร์คัส ออเรลิอุส จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่ยังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เอพิกเตตัส ทาสผู้กลายเป็นนักปรัชญาแม้ชีวิตยากลำบาก เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบแค่เรียนรู้จากผู้ที่เดินทางก่อนเรา สาม ฝึก ตมอเฟไทย รักในชะตาชีวิตของตัวเอง คำนี้แปลว่า การรักในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้มันจะไม่เป็นดั่งใจ เงินเดือนน้อยวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเติบโตในแบบของคุณ เหมือนต้นโอ๊กกอที่ต้องใช้เวลาเติบโต เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวัน แต่เมื่อมองย้อนกลับ เราจะเห็นเส้นทางที่ยาวไกล สรุปง่ายๆสำหรับวันนี้ครับ จัดการสิ่งที่ควบคุมได้การใช้เงิน การพัฒนาตัวเอง ปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ชีวิตคนอื่น โชคชะตาบางอย่าง และจำไว้เสมอว่า การเปรียบเทียบคือการขโมยความสุขจากตัวเราเอง ชีวิตแบบสโตอิกไม่ใช่การต้องชนะทุกเกม แต่คือการเล่นเกมชีวิตอย่างสงบและมีสติ ต่างหาก ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเล่าปัญหาของคุณด้านล่างนะครับ เพราะทุกการดิ้นรนในวันนี้ คือบันไดที่จะพาเราไปสู่ความแข็งแกร่งในวันหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ